สวัสดีค่ะ เนื่องจากมีคำถามมาเป็นจำนวนมากนะคะ จากสมาชิกผู้ทานถั่งเช่าคอร์ดี้ไทย แล้วก็จากท่านผู้ชมทางบ้าน และคำถามที่อาจารย์เจออยู่แทบทุกวันเลยก็คือว่าถั่งเช่าเนี่ยจะช่วยเรื่องของ COVID-19 หรือโคโรนาไวรัสได้หรือไม่ ประเดี๋ยวมาฟังผลงานวิจัยล่าสุดที่เพิ่งจะตีพิมพ์ออกมา วันนี้อาจารย์จะไม่ได้พูดถึงถั่งเช่าโดยตรงนะคะ แต่จะพูดถึงสารออกฤทธิ์ที่เป็นพระเอกในถั่งเช่าก็คือตัวคอไดซิพิน ในการใช้สารคอไดซิพินต้านไวรัสเนี่ย มีการทดลองมาหลายสิบปีแล้วนะคะ ตั้งแต่ปี 1973 โดยมาฮีและคณะนะคะ ได้นำเอาสารคอไดซิพินเนี่ยไปทดลองพบว่าสามารถที่จะต้านการเจริญเติบโตของไวรัสไข้หวัดใหญ่ได้นะคะ ที่เรียกว่า inhibition of RNA replication และหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการยืนยันผลการต้านไวรัสไข้หวัดใหญ่นะคะ ด้วยคอไดซิพินอีกครั้งหนึ่ง ในปริมาณ 75 ถึง 100 ไมโครกรัมต่อมิลลิลิตร โดยพริสตันหลังจากนั้นก็มีการทดสอบกับไวรัสชนิดอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Herpes simplex virus หรือโรคเริม HIV นะคะ ซึ่งอาจารย์จะไม่ลงลึกสำหรับเรื่องนี้ ถ้าหากสนใจก็สามารถไปศึกษารายละเอียดได้จากลิงก์ข้างล่างนี้นะคะ กลับมาสู่คำถามนะคะ ที่ว่าคอไดซิพินในถั่งเช่าเนี่ยช่วยต้านไวรัส COVID-19 ได้หรือไม่ ก็ขอตอบตามตรงเลยนะคะว่ายังไม่มีใครรู้ค่ะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ใหม่มาก แล้วก็การทดสอบการต้านไวรัสนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ยาก เพราะว่าเชื้อไวรัสเนี่ยไม่สามารถที่จะเพาะใน plate เหมือนกับแบคทีเรียหรือเชื้อราได้ แต่อาจารย์ก็มีข่าวดีนะคะสำหรับสมาชิกคอร์ดี้ไทยที่ทานถั่งเช่าอยู่เป็นประจำ เพราะมีงานวิจัยล่าสุดจากแชงและคณะ ที่เพิ่งรายงานการค้นคว้าวิจัย COVID-19 นะคะ อันนี้เพิ่งตีพิมพ์เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เอง ซึ่งงานวิจัยนี้นะคะ ได้จัดสารคอไดซิพินให้เป็นหนึ่งในสารจากธรรมชาติที่สามารถจะต้าน COVID-19 ได้ ถามว่าเขาใช้อะไรเป็นตัวเลือกใช่ไหมคะ มาถึงตอนนี้นะคะ ทุกคนคงทราบแล้วว่า COVID-19 เนี่ยมีความใกล้เคียงทางพันธุกรรมกับโรคซาร์ถึง 79.5% นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยใช้การเกิดโรคของซาร์เนี่ยมาเป็นโมเดลในการศึกษานะคะจากภาพเนี่ยนะคะเป็นโครงสร้างของไวรัสซาร์นะคะที่ภายนอกที่เห็นจะเป็นลักษณะที่คล้ายขานะคะเรียกว่า spike glycoprotein หรือเรียกสั้นๆว่า S โปรตีนจะเป็นจุดแรกเลยที่จะสัมผัสกับตัวรับสัญญาณในร่างกายของคนเราที่เรียกว่า receptor S โปรตีนนี่เองที่เป็นจุดที่น่าสนใจ เพราะว่าถ้าเราสามารถที่จะหา neutralizing antibody หรือว่า antibody ที่มาต้านกับ S โปรตีนนี้ได้นะคะ ก็จะมีโอกาสที่ร่างกายจะสร้างภูมิคุ้มกันไวรัสชนิดนี้ได้นั่นเอง
ทางทีมวิจัยของแชงเนี่ยได้เริ่มค้นหาตัวยาที่มีประสิทธิภาพ โดยที่เขาเริ่มศึกษาจากโมเดลของตัวซาร์ไวรัสที่มี ความใกล้เคียงทางพันธุกรรมกับโคโรนาไวรัสถึง 79.5% และเขายังพบอีกว่าสิ่งที่มีความสำคัญในการสร้างโปรตีนของไวรัส นั่นก็คือเรียกว่า the main protease ของ SARS กับโคโรนานั้นมีความใกล้เคียงกันถึง 96% จุดนี้แหละเป็นจุดที่เขาสนใจ และหานวัตกรรมทางคอมพิวเตอร์มาช่วยที่เรียกว่า Deep Learning Based Method หรือเรียกสั้นๆว่า DFCNN ถ้าพูดกันง่ายๆ โปรแกรมนี้ก็จะทำหน้าที่ช่วยคัดกรองตัวยาและสารจากธรรมชาติที่มีข้อมูลอยู่ในธนาคารโลก และจากงานวิจัยนี้ก็พบว่าสารคอร์เดซิปินนั้นเป็นหนึ่งในสารที่มีศักยภาพสูงถึง 99.8% ที่มีศักยภาพในการต้านตัว main protease นั่นเองครับ
โอเคค่ะ ในวันนี้ก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับ COVID-19 ไปพอสมควรแล้วนะคะ ซึ่งในอนาคตถ้าหากมีผลงานวิจัยใหม่ๆออกมาเกี่ยวกับ COVID-19 ก็จะมาเล่าให้ฟังใหม่ค่ะ สำหรับท่านที่ยังไม่เคยทานถั่งเช่าเลยนะคะ อาจารย์อยากให้เข้าไปศึกษาในคลิปด้านล่างนี้ดูก่อนนะคะ สำหรับท่านที่เคยทานถั่งเช่ายี่ห้ออื่นมาแล้วไม่เห็นผลนะคะ ลองให้โอกาสถั่งเช่าคอร์ดี้ไทยดูแลสุขภาพของท่านดูค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ